สวัสดีค่ะ คลิปนี้ทางเล่าหลอนจะมาเล่าเรื่องราวของเด็กชายที่เล่นซุกซน จนไม่รู้ว่ามีสัมภเวสีได้ตามล้างแค้น กับชื่อเรื่องว่า สัมภเวสี สวัสดีค่ะ เรื่องที่จะเล่าให้ฟังนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวของเราเองค่ะ เราแต่งงานแล้ว มีลูกชายคนหนึ่งชื่อวิน โดยเรื่องสยองขวัญในครั้งนี้ก็เริ่มจากลูกชายตัวดีนี้เอง ต้องเล่าให้ฟังกันก่อนนะคะว่า บ้านของเราอยู่ในเขตชุมชนขนาดใหญ่ โดยแต่ละหลังจะสร้างติดๆกัน มีโรงเรียนตลาดและวัดอยู่ในเขตชุมชน ถือว่าสะดวกสบายเลยทีเดียวสำหรับหมู่บ้านในตัวอำเภอของต่างจังหวัด โดยปกติของทุกๆวัน วินจะเดินเท้าไปกลับระหว่างบ้านและโรงเรียนอยู่เสมอ เพราะบ้านอยู่ใกล้โรงเรียน เลยทำให้สามารถเดินไปมาได้โดยไม่ลำบากมากนัก อีกอย่างวินเป็นเด็กที่ร่าเริงและแข็งแรง เพราะชอบเล่นกีฬามาตั้งแต่เด็กๆ ไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเลย แต่อยู่มาวันหนึ่ง หลังจากที่วินเดินกลับมาจากโรงเรียน ก็มีสีหน้าซีดเซียวหมองคล้ำ พูดจาน้อยลงจนผิดสังเกต ก็เลยถามลูกไปว่า วิน ไม่สบายหรือเปล่าลูก วันนี้แม่เห็นลูกหน้าตาไม่ค่อยสดชื่นเลย เมื่อตอนเช้ายังเห็นดีๆอยู่เลย ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายครับแม่ แขนขาปวดเมื่อยไปหมด ไม่ค่อยมีแรงเลยครับ วินตอบมาด้วยท่าทีที่อิดโรย พรุ่งนี้ถ้าเจ้าวินยังไม่ดีขึ้น ก็ให้หยุดเรียนไปก่อนดีกว่า ค่อยว่ากันอีกทีนึง เสียงแฟนพูดขึ้นด้วยความเป็นห่วงลูก เวลาผ่านไปอีก2 วัน อาการของวินก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้น แต่กลับยิ่งแย่ลงกว่าเดิม หน้าตาดูหมองคล้ำเป็นอย่างมาก พวกเราจึงตัดสินใจพาตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลกันทันที ในตอนแรกนั้น หมอที่ตรวจก็ไม่สามารถวินิจฉัยโรคได้ว่าเป็นอะไร ได้แต่ให้น้ำเกลือและคอยดูอาการอย่างใกล้ชิด คืนแรกเรากับแฟนต่างก็นอนเฝ้าลูกอยู่ในห้องพิเศษด้วยความกังวลเป็นอย่างมาก ลูกเราน่าจะโดนอะไรสักอย่างแน่นอน เพราะจากเด็กที่ร่างกายแข็งแรงร่าเริง แต่จู่ๆกลับไม่มีแรง หน้าตาหมองคล้ำ ผอมซูบอย่างเห็นได้ชัด แฟนพูดออกมาอย่างอึดอัด ก็น่าจะจริงนะคะพ่อ จู่ๆวินก็ไม่สบายแบบกระทันหัน หมอก็บอกกับเราว่าผลตรวจเลือดและเอ็กซเรย์ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไร ก็เลยวินิจฉัยไม่ได้ว่าเป็นโรคอะไรกันแน่ ตอนนี้ก็ให้ทานยาบำรุงกับฉีดน้ำเกลือพยุงดูอาการกันไปก่อน เราพูดไปเพราะรู้สึกได้ถึงความผิดปกติของลูก หลังจากรักษาตัวที่โรงพยาบาลมาได้3วัน พวกเราตัดสินใจพาตัววินกลับไปรักษาตัวต่อที่บ้าน เพราะอาการเริ่มดีขึ้นบ้างแล้ว แต่พอกลับมาอยู่บ้านได้ไม่นาน วินก็มีอาการแย่ลงทุกขณะ ร่างกายซูบผอม นอนซึมอยู่บนเตียงตลอดเวลา จะพูดจาอะไรก็เหนื่อยหอบ เรากับแฟนจึงรู้สึกร้อนใจ และตัดสินใจกันว่า หากพรุ่งนี้ยังไม่ดีขึ้น ก็จะเปลี่ยนโรงพยาบาลในการรักษา พอถึงเช้ามืดของวันรุ่งขึ้น เราก็ได้เตรียมอาหารสำหรับตักบาตรทำบุญบริเวณหน้าบ้านเพื่อความสบายใจ และจะได้ขอพรพระให้ลูกหายป่วย ยืนรอเพียงครู่เดียว หลวงพ่อท่านก็เดินมาถึงหน้าบ้าน เราก็รีบตักบาตร หลังจากที่พระให้พรเสร็จ ท่านก็มองเข้าไปในบ้านของเรา แล้วทักขึ้นมาว่า โยมไปทำอะไรมาหรือ พวกวิญญาณเหล่านี้ถึงได้มายืนกันอยู่เต็มบ้าน ครั้งแรกที่เราได้ยินคำพูดของท่านถึงกับขนลุกเกลียวขึ้นมา ก่อนจะรีบเล่าเรื่องราวที่ครอบครัวพบเจอมาให้ท่านได้รับฟัง เมื่อท่านรับรู้เรื่องราวทั้งหมด ก็ได้เข้าไปเยี่ยมวิน ซึ่งในตอนนี้ยังคงนอนซมอยู่ เคราะห์หนักแล้วนะ สัมภเวสีทั้งหลาย คอยเฝ้าจองเวรเด็กนี้อยู่ ไปทำอะไรมาล่ะ ถึงโดนแบบนี้ หลวงพ่อถามขึ้นมาทันทีที่เห็น ผมไม่รู้เลยครับหลวงพ่อ หลังจากที่เดินกลับมาจากโรงเรียนในวันนั้น ผมก็รู้สึกไม่ดีขึ้นมาครับ วินตอบกลับท่านด้วยท่าทีที่อ่อนโรย ลูกลองนึกดูให้ดีสิครับ ว่าได้ทำอะไรไปบ้างตอนกลับบ้าน แฟนคะยั้นคะยอถามอีกครั้ง วินนอนนึกทบทวนอยู่ครู่หนึ่ง แล้วพูดออกมาว่า ผมจำได้แล้วครับ วันนั้นขากลับบ้าน ระหว่างทางมีกระทงใส่อาหารวางอยู่ข้างทาง ผมเลยนึกสนุกขว้างก้อนหินไปโดน จนมันหล่นกระจัดกระจายเกลี้ยงหมดเลย เมื่อทุกคนได้รับฟังต่างก็ตกใจกันเป็นอย่างมาก และคิดว่านี่คงเป็นสาเหตุที่ทำให้วินไม่สบายหนักแบบนี้ เอาล่ะเอาล่ะ คราวนี้ก็รู้สาเหตุแล้ว เดี๋ยวพวกโยมทั้งสอง ก็ไปตั้งกระทงเซ่นอาหารที่จุดเดิม แล้วขอขมาพวกเขาเสีย แล้วที่สำคัญ อย่าลืมเอาสร้อยพระมาแขวนคอกันสิ่งไม่ดีให้เด็กด้วยล่ะ หลวงพ่อพูดจบก็ขอตัวกลับวัด ส่วนพวกเราก็รีบทำตามที่ท่านแนะนำทันที เพียงไม่กี่วัน วินก็อาการดีวันดีคืน หน้าตาก็ค่อยๆกลับมาสดชื่นเหมือนเช่นเคย จนมาถึงเย็นวันหนึ่ง วันนั้นเองที่เกิดเรื่องราวร้ายแรงขึ้นมาอีกครั้ง วินที่กำลังพยุงตัวเดินเพื่อมากินข้าว แต่ขณะที่กำลังเดินมาที่โต๊ะอาหาร จู่ๆสร้อยพระที่คอก็เกิดหลุดขาดขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุ ร่างของวินในตอนนั้นยืนนิ่งตัวเกร็งเหมือนกับพยายามขัดขืนอะไรบางอย่าง ตัวเราเมื่อเห็นว่าสร้อยพระตกที่พื้น ก็ตกใจรีบคว้าขึ้นมา เพื่อจะสวมคอให้ลูกอีกครั้ง แต่แล้วก็โดนวินปัดข้อมือโดยแรง จนพระที่ถือไว้ตกกระเด็นไป แล้วเสียงของวินที่พูดออกมาเหมือนเสียงคำรามดังขึ้นมาว่า ตอนนี้กำลังหิวมาก ขอข้ากินข้าวก่อน พูดเสร็จก็เดินไปที่โต๊ะอาหารอย่างรวดเร็ว ก่อนจะใช้มือทั้งสองข้างจับกินอาหารอย่างมูมมาม เรากับแฟนมองพฤติกรรมของลูกด้วยความตกใจ แม่คอยดูลูกเราก่อนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะรีบขับรถไปนิมนต์หลวงพ่อให้มาช่วย วัดอยู่ไม่ไกลจากบ้านเรานัก แฟนพูดออกมาอย่างร้อนรน ก่อนจะรีบปลีกตัวไปอย่างรวดเร็ว ระหว่างนั้นเราแอบเก็บสร้อยพระไว้ในมือ คิดไว้ว่าถ้ามีโอกาสจะได้สวมพระให้ลูก แต่เหมือนกับว่าผีที่สิงในร่างของลูกมันจะรู้ความคิด พร้อมชี้หน้าตะคอกด่ามาว่า ถ้าเองจะคิดลองดีกับข้าก็เอาสิวะ ข้าจะกินตับไตเด็กคนนี้ไม่ให้เหลือเลย เมื่อเราได้ยินก็ตกใจมาก และยิ่งตกใจหนักขึ้นกว่าเดิม ก็เพราะว่าสายตาของเราได้เห็นร่างของชายสวมเสื้อผ้าขาดวิ่น ผิวกายสกปรกดำคล้ำ เงาร่างนั้นทับซ้อนร่างลูกเราอยู่ ในระหว่างที่ทำอะไรไม่ถูกอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงรถของแฟนกลับมา ทำให้รู้สึกอุ่นใจขึ้นมาอย่างมาก และในทันทีที่แฟนและหลวงพ่อเดินเข้ามาถึง ผีร้ายพูดขึ้นมาด้วยท่าทีที่ขึงขังออกมาว่า อย่าเข้ามานะไอ้โลน ข้ามาหากินของข้า ถ้าขืนเข้ามายุ่ง เด็กคนนี้ตายแน่ อาตมาก็ให้พวกเขาแก้ไขให้แล้ว ทำไมถึงไม่กลับไปที่ของเจ้า เหมือนเหล่าสัมภเวสีตัวอื่น ท่านพูดเกลี้ยกล่อมผีตนนั้นอีกครั้ง ข้าไม่กลับหรอก อยู่ในร่างเด็กคนนี้ก็ดีอยู่แล้ว จะได้กินทุกวัน อีกอย่างมันก็อยากเล่นโง่ๆ ทำลายของพวกข้าก่อนนี่ว่า ผีร้ายพูดสวนหลวงพ่อออกมาทันที เจ้าผีร้ายกำแหงนัก จงออกไปจากร่างมนุษย์เดี๋ยวนี้ ท่านพูดใส่ผีร้ายด้วยเสียงอันดัง ก่อนจะเอาน้ำมนต์ที่เตรียมมาสาดใส่ร่างของวินโดยเร็ว เมื่อน้ำมนต์โดนตัว ร่างของวินก็ล้มลงไปนอนบนพื้น ส่งเสียงร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด แต่เสียงนั้นหาใช่เสียงของลูกเรา แต่กลับเป็นเสียงแหบแห้งของชายฉกรรจ์ จนทำให้ทุกคนได้แต่ยืนตะลึง หลวงพ่อเมื่อเห็นดังนั้น ก็ยืนสวดมนต์ภาวนาต่อ เพียงครู่เดียวก็มีเงาร่างสีดำของผีร้ายกระเด็นออกมาจากร่าง แล้วลอยหายไปยังนอกบ้านอย่างรวดเร็ว เอาล่ะ เรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปจะเล่นหรือทำอะไรก็คิดไตร่ตรองให้ดี เพราะพวกผีร้ายหรือสัมภเวสีมันอันตรายกว่าที่คิดนะโยม ท่านพูดบอกมา พวกเราก็ไหว้ขอบคุณที่ท่านมาช่วยเหลือในครั้งนี้ หลังจากนั้นไม่กี่วันต่อมา วินก็กลับมาร่างกายแข็งแรงร่าเริงเหมือนเดิม และจำคำสอนของหลวงพ่อไว้จนขึ้นใจ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องสัมภเวสีค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเล่าหลอนของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปให้รับฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ